นี่คือตลาดเห็ดอำเภอบ้านไผ่ครับ
อ่ะเริ่มมาเริ่มมาเบิ่ง
เห็ด
มาเบิ่งมาเว้ากันก่อนมามายกตาไปเลยพันสามพันสามเอา
ตะไคร้นะครับเห็ดเขาไข่ เห็ด
เอาไหนก่อนค่ะวางไหน โอ้นี่เด็กค่ะนี่เด็กเอาหลายปานไหนค่ะ เอาเท่ากันค่ะ พันสามได้ คือกันค่ะคือกันแมน กับ
อันนี้
มันมีเห็ดอันก่อนน้ำอยู่
อันนี้อันนี้ขายเป็นตาเลยบ่เนี่ยอันนี้พันสามเนี่ย
ก็ได้ค่ะแล้วก็ผู้ซื้อ
คือว่าพันสาม
ค่ะ
อืม นี่ครับ ตลาดเห็ดอำเภอบ้านไผ่ ตลาดเห็ดอำเภอบ้านไผ่ครับ อุ้ยอันนี้ไข่เป็นไข่นี่เห็ดอิหยังเนี่ย โอ้เห็ดระโงก
เอาสามร้อยห้าสิบพอกันได้ค่ะ
นะครับ
อันธรรมดาขายไปสี่ร้อย
โอ้เห็ดไข่ ดอกบ่เห็น ดอกบ่เห็น เห็ดเห็ดมาจากอำเภอวาปีนะครับ อืม
เลือกได้เด้อค่ะมักผู้ใดเลือกได้
เยอะแยะออกคักนะครับปีนี้ไม่ใช่ออกคักบ่ได้ไป
อันนี้เอาสองร้อยได้บ่ค่ะ
ไปต่อไปครับ ดูต่อไปอันนี้เห็ดเพิงเห็ดเพิง
ร้อยแปดสิบกับเครื่องโลไหมค่ะ เครื่องโลมันร้อย
อันนี้ก็สี่ร้อยเด้อค่ะตาละสี่ร้อย
ไข่ ตาละสี่ร้อย
อันนี้สามร้อยก็ได้นี่
ตาละสี่ร้อย
แม่นค่ะ
อ๋อ
สามร้อยอยู่แล้ววางค่ะ
อืม อันนี้เห็ดเพิงหยังนี่จังซี่
เห็ดเผิง อันนี้เห็ดเผิงกระเตาค่ะ
โอ้เห็ดเพิงกระเต้า
เอาบ่ละค่ะ ตาละสี่ร้อย
ตาละสี่ร้อยนะ
แม่นค่ะเห็ดเผิ่งกับสี่ร้อยคือกัน
อันมึง อันนี้เป็นตาตาละสี่ร้อยนะครับ โอ้
ตาละสี่ร้อยได้หลายเด้อค่ะ
เออตาละสี่ร้อย แต่ถ้าเราซื้อจังซี่เป็นโลโลละสามร้อยเท่าไหร่ก็สามร้อยห้าสิบ นะ
เห็ดเผิ่งกับเต่าค่ะ ขีดละสามสิบบาทเลยค่ะ
ตลาดเห็ดอำเภอบ้านไผ่นะครับ แต่เห็ดเห็ดมาจากทางอื่นนะครับ เห็ดมาจากอำเภอวาปีปทุม นะครับ เสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าออกเห็ด เสาไฟฟ้าออกเห็ดครับ อืมครับ ที่นี่เห็ดออก เห็ดออกเยอะนะครับ โลละสามร้อยห้าสิบเห็ดตะไคร่นะครับ เห็ดน้ำหมากเห็ดเพิง นะครับตอนนี้ ต่อราคากันได้ครับสองตาหาร้อยครับ จาก จากตาละสามร้อยนะครับ กำลังคึกคัก คนกำลังคึกคักตอนนี้ นี่ครับทยอยทยอยมากครับตลาดเห็ดอำเภอบ้านไผ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งโอ้ยฝนก็สิตก เอาละครับเอาละครับ
อันนี้นี่มันบ่นี่เด่นทางยากหน่อยไหม เป็นเห็ดรวมมันเป็นเห็ดอันนี้ดอกใหญ่ซื้อมันบ่บ่มักเด้ที่นั่นน่ะมัก
ตาละสามร้อย
มันอันนี้เห็ดถึง
โอ้ อันนี้เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกครับ อันนี้เห็ดปวก
นี่นี่เห็ดนี่
ฝนก็ลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวเอาไว้สักนี้กันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตก ฝนตกฝนตก คนกำลังหลายครับคนกำลังหลายพี่น้อง คนกำลังคึกคัก ตลาดเห็ดนะครับ กำลังวุ่นวายวุ่นวายกันแล้วตอนนี้ หลังจากตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกตรงนึงนะครับ ตลาดเห็ดอำเภอบ้านไผ่ครับบ่รู้ว่าจะหลายบ่นะครับมุมนี้ก็โอเคนะครับถือว่าหลายนะครับไปเบิ่งอีกนะครับฝนกำลังตกพี่น้องไปเลยครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งตลาดเห็ดอำเภอบ้านไผ่ครับฝนมา
Nuna สิพาไปเบิ่งอิสานมาเด้อให้ฟ้าวไปเบิ่งนำกันอีสานเฮานี่อิหยังแน่น้ำเห็ดสิบสองน้ำของผู้เฒ่าผู้แก่แต่ตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นพาทำสิพาไปเบิ่งไปส่องไปจอบไปจวดไปจ้าอีสานเฮานี่มันคักขนาดบ่อึดบ่อยากบ่คือแต่เก่าไปพุ่นกินปลาขึ้นมาจังพี่ก็ได้กินข้าวกันได้ยินเสียงแค้นเฮาไอ้หมอลำยาวก็ม่วนทั้งคืนสิพาไปเบิ่งอีสานสิอวดอีสานให้เบิ่งจะมีแต่ความบันเทิง Nuna พาเบิ่งอีสาน
นี่ครับนี่พอแล้วพอแล้วนะครับฝนก็ตกพอดีโอ้ยหลบฝนหลบฝนพอดีเลยครับ <laughs> นี่ครับตลาดเห็ดนี่มุมนี้บ่คึกคักกันเลยโอ้ต่อก็หลายนะครับหลาย
ไปซื้อปลากันเนี่ยมันไปทางเก่าน่ะแม่จะไปซื้อปลา
นะครับ
เออเดี๋ยวป้าเดี๋ยวคนโทรเดี๋ยว
โอ้เห็ดตะไคร้
ตายบัวบัดเดี๋ยวมาคักมาเรียแต่บ่ซื้อไป
โอ้ฝนตก
คือกับมาไก่บ่
นี่ครับมาถึงอีกมุมหนึ่งตลาดเห็ดอำเภอบ้านไผ่ครับเห็ดเห็ดนี่มาจากอำเภอวาปีนะครับส่วนมากมาจากอำเภอวาปีครับเหมาเหมาตาลบ่ครับมื้อนี้
แม่น
เท่าไหร่ครับนี่
เหมาตาสี่ร้อย
อันนี้สี่ร้อยโอ้อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
สองสองถุงนี่สองถุงนี่สี่ร้อยเรามาถ่ายเรามาถ่ายเรามาถ่ายคลิป
อ๋อครับ
เอา
โปรโมทให้โปรโมทให้
เอาโปรโมทเนี่ย
อืมนี่แหละครับเห็ดมาจากอำเภอวาปีนบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อืมนะครับ
ว่าพากันอยู่บางคนได้พากันอยากเห็ดพากันมาแกงเห็ดได้เดี๋ยวนี้
ครับอยู่เมืองพ้นก็มานะครับอำเภอพ้นนะครับอืม
อยากเอออยากกินแกงเห็ด
อยู่ทางนั้นบ่มีบ่ครับเนี่ย
บ่บ่
อืม
บ่มี จ้าก็ไปขายที่นอกที่เมืองคนเนี่ย
โอ้ได้ นี่ก็ดอกงามๆเนาะ เห็ดตะไคร้ อยู่ อยู่มุมนั่นก็คึกคักคักคักคนหลายครับ แม่นครับ คึกคักขนาดเลยข้างก็ได้
ไม่แรงก็ดีอยู่
มุมมุมพุ่นครับหน้าที่ว่าการน่ะ แม่น
ไปก็ไป
แต่คนหลายนะทางนั้นคนหลาย นะครับ ตลาดเห็ดอำเภอบ้านไผ่แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกฝนตก เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
Nuna สิพาไปเบิ่งอิสานมาเด้อให้ฟ้าวไปเบิ่งนำกันอิสานเฮานี่อิหยังแน่ น้ำเห็ดสิบสองน้ำของผู้เฒ่าผู้แก่ก็ตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นพาทำ